โสดาบัน นะ รวมไว้ให้แล้วประพฤติปฏิบัติไปอยากตรวจสอบว่าเป็นโสดาบันเมื่อไหร่ นะ พระองค์วางหลักเกณฑ์การตรวจสอบความเป็นโสดาบันของตนด้วยตนเองไม่ต้องให้ใครมาชี้ ชี้ตนเอง คุณสมบัติ ของความเป็นโสดาบันรวมไว้ให้ ห้าสิบกว่านัยยะ ห้าสิบกว่านัยยะนี้ยกตัวอย่างเช่นอะไร การมีศีลห้าบริบูรณ์ หนึ่ง อย่างที่สอง มีความเลื่อมใส อันอย่างลงมั่น ไม่หวั่นไหวในองค์พระพุทธเจ้า เชื่อว่าคำสอนเนี่ยไม่ผิด นะ เมื่อเชื่อมั่นอย่างนี้เดินตามประพฤติปฏิบัติตาม พระศาสดาบอกว่าให้พยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเป็นพระโสดาบันแล้ว นะ ใครจะมารู้ว่าศีลโยมดีไม่ดีเท่าตัวเราเอง ใครจะมารู้ว่าเราหวั่นไหวหรือไม่หวั่นไหวเท่าตัวเราเอง โยมบอกว่าโอ้โห เวลาคุยกับเพื่อน ฉันเนี่ยไม่หวั่นไหวในพระศาสดาเลยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แน่นอนมาก แต่กลับไปบ้าน ดูหมอดูฤกษ์ดูยามสะเดาะเคราะห์ ทำวัตโกตุละมงคลทุกอย่างเลยเจ้าท่งเจ้าที่ไหว้มันหมดเลย นะไอ้นี่ไม่ใช่ไม่หวั่นไหวนะหวั่นไหวแล้วเนี่ยนะอ่า มีที่พึ่งเดียวนะฐานะที่เป็นไปไม่ได้ของโสดาบัน นะพระองค์รวมไว้ให้ หนึ่ง นะ ไม่อาจอยู่อย่างไม่มีความยำเกรงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะ ไม่อาจอยู่อย่างไม่มีความยำเกรงในสิกขา สิ่งที่พระเจ้าบัญญัติ นะความเชื่อมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โสดาบัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนโยมงมงายกับหมอดูสักคนไอ้คนนี้แม่นมากเลยนั่นน่ะใครบอกไม่เชื่อต้องคนนี้เลย นั่นน่ะแค่โยมเปลี่ยนศรัทธามาเป็นจากหมอดูคนนี้มาเป็นพระผู้มีพระภาคเจ้าจบเลย โสดาบัน นะอืม